ฮัลโหล สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบกับผมกอราอิอินะ วันนี้ก็ผมจะมาเปิดนี่เลยครับผม Rare Player Pack ไอสัตว์ แพ็คนี้ที่ผมได้รางวัลจาก FUT Draft เมื่อประมาณ สอง วันก่อน ผมลงคลิปไปแล้ว เปิดแพ็คนี้แหละ มันเป็นของรางวัลของ FUT Draft ไอสัตว์ได้ดีสุดมัสตาฟี่ ตัวไม่ถึง ห้าพัน ครับ ผมจำได้เลย และนี่แม่งเอามาขาย หนึ่งพัน point ห้าหมื่น coin คือ คือ ไม่รู้จะพูดยังไงเลย หนึ่งพัน point แพงมากนะฮะ หนึ่งพัน point ถ้าคือ ถ้าคือ ถ้าตีเป็นเงินนี่ประมาณ สามร้อย กว่าบาท แต่คือวันนี้ผมจะมาเปิดด้วย coin เพราะว่า coin ผมเหลือแล้วผมไม่รู้จะเอาไปซื้อใครเพิ่มแล้ว ผมจะมาเปิดด้วย coin อ่า สองชุด สองชุดพอ สองชุดพอ อี เอ มึงจะได้ตังค์จากกูแค่นี้ ซื้อสองชุดเราจะมาเปิดให้ดูกันว่าเป็นยังไง แต่คือผมเคยเปิดไปแล้ว ผมจำได้ ผม ผมชอกช้ำมากวันนั้น มัสตาฟี่ มาวันนี้เราจะมาเปิดกันสองชุด test ให้ทุกคนดูว่ามันโหดร้ายขนาดไหน ไปเลยแพ็คแรก เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ผมจะซื้อด้วย coin นะ FIFA point แม่งแพงมากเลยว่ะ คือสอง สองชุดก็ตกหกร้อยบาทแล้วอะ ผมเปิดด้วย coin ดีกว่า มาแพ็คแรก Rare Player Pack rare ทุกตัว โกทุกตัว มาครับ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไอสัตว์ โหยเอ็ดแม่โฮยเดส เนี่ย เนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ยครับ ห้าหมื่นที่เสียไปแล้วได้แค่เนี้ย ดูดิ โอ้โห เนี่ย ห้าหมื่นที่เสียไป ได้แค่เนี้ย ได้แค่เนี้ย เนี่ย ได้แค่เนี้ย โอ้โห สองพันไอ้เหี้ย ทุเรศ ไอ้สัตว์ โอ้โห ทุเรศมากครับ มาครับ อีกแพ็คหนึ่ง ก็พอแล้ว ก็เห็นไปแล้วจากแพ็คแรกว่า แม่งเหี้ยขนาดไหน แม่งเหี้ยขนาดไหนคือ โอ้โห ห้าหมื่นเมื่อกี้คือได้คืนมาไม่ถึงหมื่นนะฮะ มา อีกแพ็คหนึ่ง เผื่อว่าจะมีแจ็คพอตกับเขาบ้าง Rare Player Pack สอง rare มา เฮ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย โอ้โห ซาลา โอ้โห ไอ้เหี้ยกูดีใจ ผมดีใจครับ แต่ว่าคือแบบไอ้เหี้ยผมหวังไว้เยอะกว่านั้น ไอ้เหี้ยแต่ได้ซาลามาผมก็โอเค ได้ซาลาก็โอเค โอเค โอเคครับ ขอบคุณ อี เอ ขอบคุณมาก มึงเป็นคนดีจริงๆ กูประจบไว้ก่อนไอ้ตัด เผื่อเปิดแพ็คหน้าแล้วได้ดีๆบ้าง โอเค ซาลา คือซาลาผมมีอยู่แล้ว ผมมี inform อยู่แล้ว แปดสิบ แปดสิบสี่ด้วย โอ้โห ดูราคาดิ โห สี่หมื่น ก็โอเค ยังพอได้ถอนทุนคืนวะ โอเค คาคาวะ โอเค แพ็คนี้ถือว่าโอเคครับ โอเค ไอสัตว์ห้าหมื่นกูเอาไปซื้อซาลา <laughs> กูยังได้คืนหมื่นหนึ่งแล้วไอสัตว์ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวไว้เท่านี้ก่อนละกัน ก็ ฝากกดติดตาม Channel ฝากกด Subscribe Channel แล้วก็ฝากกดถูกใจแฟนเพจด้วยนะครับผม ยังไงก็เดี๋ยวจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆเลย ก็ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวลาไปก่อนเท่านี้แล้วกันนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่มาดูมากครับผม ขอบคุณมากครับ